สวัสดีค่ะทุกคน จักรพรรดินีวิหกตอนที่หกไปกันต่อ แก เป็นนกศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่ไหม อืม นกศักดิ์สิทธิ์คือเทพที่ลงมาจุติในร่างนก ก้อนอึสีทองนั่นไม่สิ ถ้าดูจากขนสีทองแล้ว ก็ใช่นกศักดิ์สิทธิ์แน่นอน หรือจะเป็นอย่างที่ เขาครูโซบอกจริงๆที่ว่าแปลงร่าง เออคือว่า ไม่ใช่ว่าถ้าบรรลุเงื่อนไขอะไรบางอย่างแล้วถึงจะแปลงร่างเหรอพะยะค่ะ อย่างเช่นแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์แบบนั้น โอ้อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้พะยะค่ะ ใช่พะยะค่ะ เป็นนกศักดิ์สิทธิ์ไม่ผิดแน่ ยังไงก็ต้องแปลงร่างแน่นอนพะยะค่ะ แปลงร่างงั้นเหรอ อืม <laughs> คิดว่านั่นมันฟังขึ้นหรือไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก มันไม่มีทางเป็นอย่างที่เขาครูโซบอกได้ตั้งแต่แรกแล้ว แกคือฟีนิกซ์จริงๆใช่ไหม อืมอืม เข้าใจที่ฉันพูดทั้งหมดด้วยเหรอ ปึ๊บปับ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  ขอให้เปิดกรงให้เหรอ ฟี หืมนี่มันหมายความว่ายังไงกัน กำลังอ้อนกันอยู่งั้นเหรอ ตั้งตั้งชื่อให้ใหม่แล้วนี่ แกน่ารักเกินกว่าจะเรียกว่าฟีนิกซ์นะสิ ดูจากปฏิกิริยา คงไม่อยากให้เปลี่ยนชื่อใหม่สินะ ฉันจะเรียกเหมือนเดิมก็ได้ เพราะงั้นปล่อยใจให้สบายเถอะฟีนิกซ์ เรื่องนกศักดิ์สิทธิ์ฉันเองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่จะแสดงออกให้พวกข้าหลวงเห็นก็ไม่ได้ จะให้เห็นด้านที่อ่อนแอไม่ได้ ห้ามไปพึ่งพาใครเด็ดขาด ถ้าอยากจะชินกับความเหงานี้แล้วก็ ต่อไปอีกสิบปีหรือไม่ก็ยี่สิบปี ฉันต้องทนกับเวลาที่แสนยาวนานอย่างอ้างว้างแบบนี้ไปตลอดงั้นเหรอ มีแค่นกที่เป็นเพื่อนก็พอแล้ว ก็นะช่วยไม่ได้นี่นา มีแค่ฟีนิกซ์ก็พอใจแล้ว แม้จะตัดสินใจจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกได้ยาก แต่ฟีนิกซ์น่ะตัวเล็กเกินไป อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่ว่าจะตัวโตไปทั้งอย่างนั้นหรอกนะ อืม ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่แฮะ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ อืม รู้สึกถึงสายตาจากที่ไหนสักที่ ทำไมตาเป็นประกายอย่างนั้นล่ะนั่น ไม่หรอกมั้ง ฉันคงคิดไปเอง อืม แบบนี้ก็ไม่ได้แย่ ฝันดีนะฟีนิกซ์ จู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  จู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  ฉันเห็นเข้าเต็มตาแล้วสิ แผ่นหลังที่เคลื่อนไหว กับร่างกายที่เหมือนประติมากรรมนั่นน่ะ รวมทั้งหน้าตาอันงดงามและผมสีทองที่เหมือนกับท่านเทพีนั่นด้วย แม้แต่นกอินทรีที่คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดยังต้องตะลึงเมื่ออยู่ต่อหน้าชายผู้นี้ ไม่มีใครที่จะเป็นคู่ของฉันได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ตั้งแต่หัวจรดเท้าถูกใจฉันมากสเปคฉันเลย มนุษย์คนนี้จะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่นอน มนุษย์นายคือคู่ของฉัน อืม แกวกแกวกแกวก กระดิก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 เออไอ้นกอินทรีบ้านี่โอ้ยอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยหนอนสีลุ้งเหรอ ไม่เอาบอกว่าไม่เอาไงอย่าเอามาให้ฉัน กินแบบนี้นี่นะ จิ๋วจิ๋วฉันคือนกศักดิ์สิทธิ์นะ กิกกิกแล้วยังไง เย่อหยิ่งชะมัดไอ้นกไม่มีมารยาท คู่ของฉัน มาแล้วจำฉันได้เหรอฟีนิกซ์ หิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม กรุงกิงกรุงกริง ทรงเรียกเหรอพะยะค่ะฝ่าบาท ไปเอาของกินที่จะให้ฟีนิกซ์มาพะยะค่ะฟีนิกซ์เอ๊ะอะไรนะพะยะค่ะ แล้วฟีนิกซ์กินอะไรเหรอพะยะค่ะแมลงหรือเปล่า อืมเหมือนจะไม่ชอบแมลงงั้นกินพวกธัญพืชไหม จิ๋ว เข้าใจแล้วพะยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมจะไปสั่งให้คนนำมาให้เอง เออแล้วก็นี่คือตารางงานวันนี้พะยะค่ะ ว่าแต่ว่าดูเหมือนฝ่าบาทจะทรงเริ่มสนิทกับท่านนกศักดิ์สิทธิ์แล้วนะพะยะค่ะ งั้นเหรอดูเหมือนจะชอบฉันนะ แถมมันยังเหมือนจะเข้าใจที่ฉันพูดด้วยแหละทรงคุยกับนกเหรอพะยะค่ะ จริงสิในเมื่อมันฟังเข้าใจ งั้นลองถามดูเลยก็ได้นี่นา ฟินิกซ์รูปร่างของแกจะแปลง หมายถึงว่าพอเวลาผ่านไปรูปลักษณ์แกจะเปลี่ยนไปใช่ไหมแบบตัวใหญ่ขึ้นกว่าตอนนี้ อืมอืม โอ้เข้าใจที่พูดจริงด้วยพะยะค่ะ แปลงร่างงั้นจะแปลงร่างเป็นนกอินทรีที่เหมือนในภาพวาดหรือเปล่าพะยะค่ะ หรือจะเป็นเหยี่ยวกันนะฝ่าบาทกระหม่อมตั้งตารอไม่ไหวแล้วพะยะค่ะ นกอินทรีกล้าดียังไงเอาฉันไปเปรียบเทียบแบบนั้นน่ะ ฉันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ต่างหากล่ะเนื้อคู่ของเธออยู่ที่โลกมนุษย์ท่านเทพีพูดถูกแล้ว จิ๊บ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 นี่คือเนื้อคู่ของฉันรอก่อนนะมนุษย์เดี๋ยวจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้ ฝ่าบาท ตั้งแต่ธัญพืชไปจนถึงของหวานที่ทำจากวัตถุดิบที่นกสามารถกินได้กระหม่อมจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ว้าน่ากินชะมัดเลยเพิ่งจะเอาอาหารแบบนี้มาให้ปรานี้เนี่ยนะถึงจะเป็นคู่ของฉันก็เถอะแต่ถือว่าหยาบคายมาก กำลังอ้อนอยู่สินะ จิบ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  งำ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 น่ารักจัง เลิกมองกันได้แล้วไม่เห็นหรือว่ามันกดดันน่ะ ตรงไหนกันนะ แอม ก็เพราะนิสัยอย่างนี้นี่ล่ะนะ แต่อย่างน้อยทรงดูอารมณ์ดีแบบนี้ก็โล่งอกไปทีเพราะว่าวันนี้ตารางงานก็แน่นเอียดอย่างเคยยังไงล่ะ จิ๋วจิ๋วจิ๋วอร่อยมากเลยขอบใจนะคู่ของฉัน นกน่ารักที่อ้อนเก่งก็ไม่แย่เหมือนกันแฮะ นึกไม่ถึงเลย แปลก ว่าฉัน จะเสียจูบไปซะแล้ว พวกนกบนสวรรค์นั่น เดทขอแต่งงาน จูบ สานสัมพันธ์กันตามลำดับซะด้วยสิ แต่มนุษย์ผู้นี้กลับจูบก่อนที่จะออกเดทด้วยซ้ำ ช่างร้อนแรงเหลือเกินถูกใจฉันมาก ฮึฮึฮึฉันจะต้องทำให้เขามาเป็นคู่ครองของฉันให้ได้ ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะพาฟีนิกซ์ไปในทุกตารางงานด้วยพะยะค่ะท่านนกศักดิ์สิทธิ์น่ะเหรอ จะว่าไปแล้วท่านนกศักดิ์สิทธิ์เชื่อฟังฝ่าบาทมากเลยนะพะยะค่ะน่าอัศจรรย์มาก นั่นสิพะยะค่ะปกติแล้วพวกสัตว์มักจะไม่ชอบฝ่าบาทไม่สิมักจะหลีกเลี่ยงฝ่าบาทไม่ใช่เหรอพะยะค่ะมะไม่สิ ถ้าให้พูดกันตรงๆมีแค่ ดูราฮานกับม้าศึกของฝ่าบาทเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นพิเศษนะพะยะค่ะ นกเลี้ยงที่จักรพรรดิและจักรพรรดินีองค์ก่อนทรงเลี้ยงก็ยังกลัวฝ่าบาทเลยนี่นา ถึงจะไม่อยากยอมรับแต่ก็เป็นความจริงละนะแต่ว่าฟีนิกซ์จำเจ้าของได้ก็เพราะมันฉลาดไงล่ะเหมือนดูราฮานน่ะ เสด็จก่อนเถอะพะยะค่ะตารางงานวันนี้เองก็แน่นเอียดเช่นเดิม อากาศดีจังเลยนะคะท่านแคทเธอรีน นั่นนะสะ อีกไม่นานฤดูหนาวก็คงมาหัวหน้าสาวใช้แคทเธอรีน แล้วเรื่องที่แนวพรมแดนล่ะ ได้ยินมาว่าจัดการเรียบร้อยแล้วโดยการฝังเป็นทั้งหมดเลยค่ะดีมากฝ่าบาททรงเป็นกังวลเรื่องนี้เพราะงั้นอย่าให้มีชีวิตเหลือรอดโดยเด็ดขาด หัวหน้าสาวใช้แคทเธอรีนสมาชิกหน่วยอัศวินเงาที่คอยปกป้องริชา เชี่ยวชาญในการลอบสังหาร ปัจจุบันเธอรับหน้าที่องครักษ์อย่างไม่เป็นทางการอยู่เคียงข้างจักรพรรดิ ทักษะการล่าเผ่าปีศาจของอแมนด้านั้นยอดเยี่ยมมากถ้าพูดอย่างมั่นใจแบบนี้แล้วก็คงจะจัดการเรียบร้อยดีแล้วนะนั่นแต่ถึงอย่างไรพอนึกถึงวันนั้นแล้วก็ยังวางใจไม่ได้หรอก ฝ่าบาทพวกเผ่าปีศาจที่พุ่งเข้าหาฝ่าบาทอย่างบ้าคลั่งเพราะอะไรกันนะ ฝ่าบาทจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นตัวล่อให้พวกเผ่าปีศาจวิ่งเข้าไปหาแน่นอน ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องปกป้องให้ได้ แม้ว่าจะเตรียมรับมือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดด้วยการจัดแจงนักล่าไว้ในพระราชวังแล้วแต่ถ้าพวกเผ่าปีศาจชั้นสูงซ่อนตัวตนเอาไว้เราก็จะไม่สามารถแยกแยะพวกมันได้ถ้ามีใครสักคนที่มองเผ่าปีศาจออกได้ทันทีแล้วก็ เห็นว่าเจ้าตัวเล็กนั่นจะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ล่ะได้ยินว่าจะแปลงร่างเป็นนกอินทรีเหมือนในรูปเลยเหรอ จริงเหรอไม่สิแต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาพาฟีนิกซ์เดินผ่านพวกคนรับใช้จะซุบซิบนินทากันตลอดก็เถอะ แต่คนพวกนี้นี่แม้แต่ในเวลาประชุมก็ยังไม่ตั้งใจงั้นเหรอ หม่อมฉันเองก็คิดว่าจะเลี้ยงนกตัวเล็กๆแบบท่านนกศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพคะฝ่าบาท ตำแหน่งดัชเชสผู้นำตระกูลไดยุกแต่ท่านดัชเชสเอง ก็เลี้ยงนกที่เป็นสัญลักษณ์ตระกูลหลายตัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ ใช่ค่ะแต่พอเห็นนกศักดิ์สิทธิ์ของฝ่าบาทแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยนะ แต่คงจะไม่มีนกที่มีขนสีเงินเหมือนนกตัวนั้นอีกแล้วมั้งเพราะงั้นฉันเลยว่าจะหานกติ๊ดหรือนกกระจอกมาเลี้ยงแทนนะ เฮ้ยต่อล้อต่อเถียงกันไม่หยุดเลยสินะ หัวจะปวดโอ้ my god ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะปรับขั้นตอนการรับเลี้ยงนกให้เข้มงวดยิ่งขึ้นอีก อะไรนะเพคะ ดัชเชส เวสต์ฟอริงตันอย่าปัดความรับผิดชอบแล้วเลี้ยงนกที่มีอยู่ให้ดีก่อนเถอะถ้ามีเวลามากว่างมากนะก็เอาเวลาไปทำงานเพิ่มยังจะดีสักกว่าคนอื่นกำลังทำงานหนักแต่พวกคุณคิดที่จะเล่นสนุกกันสินะ ฟีนิกซ์มานี่สิ พวกคนน่ารังเกียจเอาแต่พูดอะไรไร้ความรับผิดชอบจิ๋ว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 ขอข้าวหน่อย คิดว่าจะมีนกที่น่ารักและฉลาดแบบนี้อยู่อีกหรือไง ตอนนี้ฉันปฏิเสธไม่ได้แล้ว ว่าเจ้านกน่ารักตัวนี้ได้ขโมยใจฉันไปทั้งใจแล้ว จิ้วจิ้ว ช่วงหลังมานี่ฉันเคยมีความสุขแบบนี้บ้างไหมนะพอได้ยินเสียงร้องน่ารักฉันก็ไม่รู้สึกถึงความเหงาเลย ฟีนิกซ์แตกต่างจากดูราฮานถ้าออกไปข้างนอกก็คงกลายเป็นอาหารของพวกนกตัวใหญ่สินะ จากนี้ไปต่อให้อยู่ด้วยกันกับฉันก็คงต้องปิดหน้าต่างตรงโถงทางเดินให้หมดเรื่องไปข้างนอกก็เหมือนกันถ้าไม่ได้ไปด้วยกันก็คงต้องให้อยู่บ้านสินะห้ามฟีนิกซ์ออกไปข้างนอกคนเดียวประมาณนี้คงปลอดภัยแล้วมั้ง เอาละทีนี้ก็ลองบินมาหาผมสิครับท่านฟีนิกซ์ มาสิครับท่านฟีนิกซ์ จิ๋วต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ ความภูมิใจที่ปิดไม่มิดตามคาดไม่มีทางบินไปหาใครง่ายๆสินะ หืมให้ตายเถอะลองบินมาหาฉันหน่อยสิท่านฟีนิกซ์ มั่นใจถึงจะลองทำอย่างนั้นไปฟีนิกซ์ก็ไม่น่าจะบินไปหาหรอก อุ๊ยตาย ขึ้นไปขึ้นไปแล้วพะยะค่ะ ทำหน้าแบบนั้น ผ่าเผยบนฝ่ามือคนอื่นที่ไม่ใช่ฉันงั้นหรอฟีนิกซ์ มนุษย์คนนี้ทำไมถึงเจ้าเล่ห์ได้ขนาดนี้นะ อาบน้ำด้วยกันก่อนจะจัดพิธีแต่งงานเนี่ยนะเขินจะตายแล้วโอ๊ยแต่ก็สบายจังเลยอะ ไม่ว่าจะคิดยังไง เขาก็สมบูรณ์แบบที่จะเป็นคู่ของฉันจริงๆ ตามกฎสวรรค์แล้วการที่เทวทูตและมนุษย์จะได้ครองคู่กันนั้นจำเป็นต้องบรรลุเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขก็ง่ายนิดเดียวนั่นคือต้องเก็บความลับที่ว่าตนเป็นผู้พิทักษ์แห่งสวรรค์เอาไว้ให้ได้หมายความว่าฉันจะเผยตัวว่าตัวเองเป็นเทวทูตไม่ได้นั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ฟีนิกซ์ น้ำเสียงที่อ่อนหวานนี้มนุษย์ผู้นี้จะต้องอยู่เหนือทุกเงื่อนไข และรักฉันด้วยความจริงใจแน่นอน ถ้าแกพูดได้เหมือนนกแก้วก็คงจะดีสิ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงขอให้เรียกชื่อฉันบ้างแล้วล่ะ พอขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิก็ไม่มีใครเรียกชื่อฉันเลย หลังจากที่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ย้ายไปที่พระราชวังเล็ก ก็ไม่เคยได้ยินอีก ถ้าเผื่อว่าแกพูดได้ขึ้นมาเมื่อไร เมื่อนั้นก็ช่วยเรียกชื่อฉันหน่อยนะ ว่าริชานะ ทุกครั้งที่เขาบอกว่าเหงาแบบนี้มันทำให้ฉันนึกถึงตัวเองตอนอยู่ที่สวรรค์ขึ้นมาเลย มันทับซ้อนกับภาพของฉันที่เคยอยู่ตัวคนเดียว จิ๋วจิ๋วจิ๋วเชื่อใจฉันเถอะ จิ๋วจิ๋วจิ๋วจะเรียกให้หูแตกเลย ที่ประชุมหลวงมีพูดเรื่องการอภิเษกสมรสกันด้วยละ เห็นเงียบไปสักพักแล้วแท้ๆ อะไรนะ อภิเษกสมรสเหรอ พอดีเลย ฉันก็กำลังหาคู่อยู่พอดี การที่ฉันอยากเจอรักที่เป็นเหมือนพรหมลิขิต มันโลภมากไปงั้นเหรอ ไม่เลย มันอยู่ตรงนี้ไงพรหมลิขิตของนายน่ะ พรหมลิขิตแบบนั้นฟ้าจะบันดาลลงมาให้ไหมนะ เห็นว่านางฟ้าที่มีปีกงดงามจะยิงศรมาปักที่อกนี่นา ถ้ามีศรแบบนั้นมาหาฉันบ้างก็คงดีสินะ แบบนี้ไง พัง ปิ้วปิ้ว <laughs> ช่วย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 ด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เผ่าปีศาจได้ปรากฏตัวขึ้นที่แนวพรมแดนแม้จะโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่าการรุกรานเล็กๆน้อยๆของพวกเผ่าปีศาจกำลังค่อยๆเพิ่มขึ้น คงต้องเพิ่มนักเวทและกองทัพดาบเวทซะแล้วละ ฝ่าบาททรงฟังอยู่หรือเปล่าพะยะค่ะฝ่าบาทนี่คือเอกสารที่พูดถึงเมื่อวานพะยะค่ะ อืม ทั้งที่ทรงอ่อนโยนกับฟีนิกซ์ถึงขนาดนั้นแต่กับฉันนี่เอาแต่โมโหใส่ตลอดเลยเป็นโชคชะตาของฉันสินะ ถ้าแต่งตั้งจักรพรรดินีแล้วใช้ชีวิตกระหนุงกระหนิงเหมือนที่เอ็นดูนกแบบนั้นบ้างก็ดีนะสิฝ่าบาท <coughs> ตอนนี้ยังมีปัญหาที่จะปล่อยให้ล่าช้าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ใช่หรอคะ หากไม่ชอบการพบเจอกันแบบโจ่งโจ่งแจ้งงั้นออกไปอย่างลับๆไหมล่ะเพคะ กระหม่อมจะจัดการให้เองพะยะค่ะไม่ชอบการเจอกันแบบโจ่งแจ้งฉันบอกเรื่องนี้ไปตั้งหลายเดือนแล้วนี่นะเห็นเงียบไปพักใหญ่นี่กลับมาเริ่มอีกแล้วสินะแต่ที่ครูโชพูดก็ถูกนี่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถพลัดไปได้ตลอด ฉันคือจักรพรรดิต้องคุ้นคิดเพื่อความสงบสุขและสวัสดิภาพของชาวจักรวรรดิอยู่เสมอ การแต่งตั้งจักรพรรดินีคงเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้สินะ หรือไม่ก็ ลองมองหาใครในคณะทูตของประเทศอื่นจากทวีปที่จะมาถึงเร็วๆนี้ดูไหมพะยะค่ะ แบบนั้นก็ไม่เลวนะ จะจริงเหรอพะยะค่ะจริงๆใช่ไหม อืม ทรงสัญญาแล้วนะพะยะค่ะถ้างั้นกระหม่อมจะรีบดูรายชื่อและคัดเลือกเลยพะยะค่ะฟิว ฟีนิกซ์ ถ้าคณะทูตมาฉันต้องอวดแกให้เต็มที่แล้วล่ะ วันนี้ฉันมั่นใจเลยว่ารู้สึกได้ถึงพลังของเผ่าปีศาจในที่ประชุมจะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ที่นั่นหรือเปล่านะ ไม่หรอกตอนอยู่ในร่างนกเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรับรู้พลังของเผ่าปีศาจโดยอย่างแม่นยำต้องกลายร่างเป็นมนุษย์ให้ได้อย่างปลอดภัยก่อนดีกว่าหลังจากนั้นค่อยลองสืบดูอีกที กรา ฮาเนียน เธอต้องเก็บเรื่องที่เธอเป็นเทวทูตไว้เป็นความลับจากมนุษย์ที่จะเอามาเป็นคู่ครองนะเข้าใจไหม แต่ว่าท่านเทพีถ้าคนคนนั้นเขารู้ว่าฉันเป็นเทวทูตโดยที่ฉันไม่ได้บอกล่ะคะ ก่อนที่จะได้รับความรักที่แท้จริงที่ท่านพูดถึงนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแล้วก็ฉันจะอนุญาตให้เป็นพิเศษเอง ท่านเทพีแล้วถ้าฉันได้รับความรักในร่างของนกล่ะคะก่อนที่จะได้กลายเป็นมนุษย์ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงท่านเทพีจะไปไหนคะไปแล้วเหรอคะ ท่านเทพีจิบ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  นี่มันฝันอะไรกันเนี่ย ไปแล้ว ไอ้น่ารักจัง <gasps> น่ารักสุดๆไปเลย ไปเรียก ช่างตัดเสื้อประจำวังมาเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาทนี่เสื้อคลุมที่ทรงตัดไว้เพคะ แทนแทนแทนในบรรดานั้นเสื้อคลุมสองตัวนี้หรูหราที่สุดแล้วเพคะ เสื้อคลุมทางขวาเป็นยังไงเพคะฝ่าบาท อืม ถ้างั้นจะลองใส่ตัวนั้นนะเพคะ ดูเหมือนจะทรงถูกใจสุดๆเลยแฮะ ค่อยๆใส่นะ <gasps> ตายแล้วอะไรกันเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลย จิตรกรหลวงเตรียมพร้อมหรือยังตอนนี้สามารถวาดได้ทันทีเลยเพคะฝ่าบาท จิตรกรหลวงที่มารวมตัวกันที่นี่จงฟังฉันจะเอาภาพวาดที่พวกคุณวาดในวันนี้ติดไว้ทั่วทั้งปราสาท เพราะฉะนั้นจงวาดกันอย่างสุดความสามารถล่ะฟินิกซ์มานี่จิ้ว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 ตอนแรกฉันอยากให้นกศักดิ์สิทธิ์แปลงร่างเป็นนกอินทรีหรือว่าเหยี่ยวเหมือนในภาพวาดแต่ยิ่งใช้เวลาด้วยกันไปเรื่อยๆความคิดแบบนั้นก็ค่อยๆจางหายไปตอนนี้ฟีนิกซ์สง่างามมากพอแล้วใช่แล้วความน่ารักก็คือความสง่างามไงล่ะ เอาล่ะทุกคนตอนที่หกถึงตอนที่สิบจบแล้วนะเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมเรื่องนี้ จักรพรรดินีวิหกน้องฟีนิกซ์น่ารักมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือได้ใส่เสื้อคลุมแบบเหมือนพระราชาเอาไม่ใช่สิพระราชินีใช่ไหมเอาล่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆก็ได้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกด Super Thanks ให้เรานะไปแล้วนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย